ไลฟ์ทำไมคะ ถ่ายเลย อยากถ่ายถ่ายเลยค่ะ ถ่ายสิคะ มาให้ถ่ายแล้ว มาให้ด่าถึงที่ด้วย ไม่ต้องไปด่าในกลุ่มตอตออ่ะต้นอ้อมาเองค่ะ จ้า นินทากันฉ่ำเลยในกลุ่มเนี่ย หัวงอกจะตายห่ายังคิดอะไรไม่ได้ แมน เป็นไปได้ยังไงจะมาขอพิมพ์ลายนิ้วมือส่วนตัวเป็นไปได้ยังไง กฎหมายมีนะ แหกกฎหมายมานานแล้วนะ เมื่อไหร่จะหยุดสักทีเนี่ย
ให้รถสองส่วนมาด้วย
เป็นใครมาจากไหนเนี่ย ใช้สิทธิ์เหนือคนอื่นตลอดเลย อยากใช้สิทธิ์เหนือคนอื่นน่ะ ไปใช้สิทธิ์ในวังบาดาลนู่นที่เมืองมนุษย์
พี่พาด ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับเนื่องจากประชาชนต้องใช้บริการท่านอื่นไม่ใช้บริการนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับออกไปก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ถ้าตำรวจเอาเขาให้ได้ถ้าตำรวจให้พิมพ์ลายนิ้วมือข้างในเนี้ยหนูก็เป็นตัวแทนประชาชนที่ไม่ยอมเหมือนกัน
ไม่พิมพ์แล้ว เดี๋ยวขึ้นไปพิมพ์ข้างบนครับ
โอเคค่ะ อย่ามาใช้ความมโนเป็นเทพนะแล้วมาใช้สิทธิ์เหนือคนอื่นนะ
ขออนุญาตนะครับให้เจ้าหน้าที่ทำงานหน่อยนะครับขออนุญาตนะครับประชาชนท่านอื่นใช้บริการอยู่นะครับ ขอเชิญข้างนอกก่อนนะครับ
ใครคะถามว่าเป็นใครคะ ขอก็จะพิมพ์ลายนิ้วมือแบบนี้ไม่ต้องเนาะ ขอให้เอาเครื่องนั้นลงมาพิมพ์ข้างล่างคุณเป็นใครอ่ะ ฮะ คนอื่นเขาต้องเดินขึ้นไปพิมพ์ข้างบน นะคะคุณเป็นใครมโนเป็นเทพมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วก็ขอใช้สิทธิพิเศษเหนือคนอื่น ไม่อยากเป็นประชาชนใช่ไหม อยากเป็นแก๊งพญานาคลงไปในถ้ำบาดาลค่ะ แต่นี่คุณเป็นประชาชนคุณอยู่ในประเทศไทยทำตามกฎหมายสิแหกกฎหมายมานานแล้ว นี่ว่าจะไม่อะไรแล้วนะ เสียงดังแจ้วแจ้วเดี๋ยวขอแจ้วคืนบ้างแอดมินคุณก็เหมือนกัน มองหน้าขวางหูขวางตาเดี๋ยวก็มอง หน้าคืนไม่ได้มาหาเรื่องนะแต่มาให้หาเรื่อง หมั่นไส้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงพูดออกมาครับว่าจะขอพิมพ์ลายนิ้วมือ
อ่ะใช่ค่ะเราทราบอยู่แล้วเขาพยายามขอที่จะพิมพ์ลายนิ้วมือข้างในไม่อยากออกมาเจอสื่ออ้าวเวลาไลฟ์สดทำไมเก่งจัง ไลฟ์สดนี่ปากฉ่ำอยู่กันทั้งแก๊งเลยนะแอดมินก็เหมือนกันเมื่อกี้ก็มีเรื่องกับทนายมองจะกินเลือดกินเนื้ออยู่แล้วทนายก็พยายามเดินไม่พูดอะไรทุกคนพยายามเดินไม่พูดอะไรต่างคนก็ต่างอยู่พื้นที่ของตัวเองไปคุณอัดคลิปมาเราอัดคลิปกลับก็แค่นั้นนะคะมาวันนี้คุณจะมาขอใช้สิทธิพิเศษอะไร อย่าปากเก่งแค่ในไลฟ์สด
แต่เมื่อกี้ตำรวจยืนยันใช่ไหมครับว่าเดี๋ยว
ยืนยันค่ะยืนยันถ้าวันนี้ขอใช้สิทธิพิเศษ แล้วไม่ไปพิมพ์ข้างบนขอเป็นตัวแทนประชาชนก็ไม่ยอมเหมือนกัน ถูกไหมคะคุณเป็นใครอ่ะ คุณลูกพญานาคเหรอ